สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กับฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ Globlex ค่ะ ผู้ดำเนินรายการดิฉันวิลาสินีบุญมาสูงทรงค่ะ
ผมวัชเรนทร์ ตุลยงค์ครับ
ค่ะ ก็สำหรับ Market View วันนี้ บอกว่าจับตามาตรการภาษีของสหรัฐนะคะ เพราะว่า
อ่า
ที่นัด
แถลงประมาณตีสามพรุ่งนี้
ดูซิว่าจะมาตามนัดไหม
อ่า คือวันที่สองเมษายนของเขาเนี่ยแหละ แต่ว่ามันตรงกับวันที่สาม ตีสาม
อ๋อ
นะครับของบ้านเรา
อ่าเวลาห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงในบ้านเรานะคะ
ครับ
ส่วนหุ้นรายงานพิเศษจะเป็นหุ้นเริ่มซื้อขายวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ลงทุนแมน LTMH นะคะ เดี๋ยวติดตามในรายละเอียดกันนะคะ
ครับ
หุ้นมีข่าว
ครับ
AOT KLINIQ SSP และ IP ค่ะ ส่วน Technical Insight กราฟสวยสองตัวจะเป็น BDMS กับ NSL ค่ะ วันนี้ถ้ามีคำถามทางเทคนิคอยากรู้แนวรับแนวต้านหุ้นตัวไหน ฝากคำถามไว้ได้เลยค่ะ เราตอบสดให้ได้ คิวคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมตลาดเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานก็ rebound rebound ขึ้นมานะครับ จริงๆ rebound แรงกว่านี้นะ แล้วก็ย่อย่อลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์แผ่นดินไหวนะ แต่ยังมี after shock นะพี่กุ๊ก
ยังมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเออ
คือ ใช่บอกยังมีสั่นๆอยู่แต่ว่าคือเหมือนจากที่ฟังแล้วนะครับ คุณชัชชาติแถลงบอกว่าเฮ้ยถ้ามันมาเออมันยังรับน้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่จะถล่มมันมีน้อยนะครับ ก็เออก็เรียกว่าต้องบอกว่าเขาจบทางวิศวะโยธามานะคุณชัชชาติเนี่ยคือไม่ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ว่าเนาะเออนะครับใช่เขาไปตรวจสอบมาแล้ว
เออ ก็แปลว่า ผู้ที่มีความรู้นะ อ่า
นะครับอ่าเป็นเป็นน่าจะอ่าเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรนะครับแล้วก็มีแรงซื้อเมื่อวานในกลุ่มกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้กระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยนะแล้วก็มีข่าวกับเกี่ยวกับกสทชนะครับเตรียมประมูลคลื่นใหม่นะครับหุ้นกลุ่มพลังงานเมื่อวาน ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปรับตัวขึ้นอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานว่าน่าจะ rebound ได้จากเอ่อจากหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับที่ ดับเบิลยู ที ไอ ที่ปรับตัวขึ้นแรงนะครับแล้วก็มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ขนส่งอสังหาขึ้นมา rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับสัปดาห์นี้นะครับนักลงทุนจับตาการประกาศตัวเลขจ้างงานสหรัฐแล้วก็ถ้อยแถลงของเฟดด้วยนะครับเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สอง จุดบวกขึ้นมา เก้าจุดเก้าสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะครับ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทโปรแกรมเทรดดิ้งขายสุทธิ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่างชาติซื้อสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ทีเฟกลองสุทธิ สองหมื่น สัญญาแล้วก็ตราสารหนี้ซื้อสุทธิ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทครับ
ค่ะ เรามาดูปัจจัยบวกปัจจัยลบที่คาดว่าจะมีผลกับตลาดหุ้นบ้านเรากันค่ะ โดยเริ่มกันที่ดัชนีดาวโจนส์กับสัญญาณน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ วันนี้อยู่ฝั่งลบทั้งคู่เลยค่ะคิว แต่ดัชนีดาวโจนส์ลดลงนิดเดียวเองนะสิบเอ็ด
ครับผม นิดนึง อ่า
นิดเดียว
ครับ
ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เพราะว่าตอนนี้นักลงทุนจับตามาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ ของ สหรัฐนะคะ ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ลดลง ยี่สิบแปด เซนต์คิดเป็น ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดยังยังยืนเหนือ เจ็ดสิบ นะ ปิดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ สัญญาณน้ำมันดิบถูกกดดันจากความกังวลในเรื่องของมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐอาจจะส่งผลให้เกิดสงครามการค้าทั่วโลก แล้วก็ตอนนี้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐเพื่อที่จะประเมินว่าแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูปัจจัยบวกนะคะ มีเรื่องของผู้นำสหรัฐกับอียิปต์เขา โทรศัพท์หารือกันในความพยายามเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ยฟื้นฟูความสงบในภูมิภาคนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ ก็จะเป็นการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างของเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ มันออนมันนะคะ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนเทียบจากเดือนก่อนหน้านะคะ คือก่อนหน้านี้มันเพิ่มแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แล้วก็ในเดือนมกราคมนี้ก็ลดลงด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยบวกในประเทศ มีเรื่องที่ ทางด้านกระทรวงการคลังนะคะ ก็คือมาบอกว่า after shock ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีผลน้อยมาก ไม่มีไม่กระทบกับไทย แล้วก็ตอนนี้ รัฐบาลก็มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อ ตอนนี้ยังมีวงเงินเหลืออยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท มีเงินเหลืออีกเป็นแสนล้านบาทเลยนะ ถ้าหากมีความจำเป็นก็จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อให้ จี ดี พี ทั้งปี หกแปด
อยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์ ตามเป้า อา
อืม มีอะไรในมือบ้าง
นะครับ
ก็จะมีล่าสุดมีเรื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทยระยะที่หนึ่งที่เมื่อวานนี้ครม.ประชุมออกเฟสหนึ่งมาแล้วนะคะ
ครับ
มีเรื่องของอสังหาที่คนรออยู่นะ เรื่องของ
ลดจดจำนองเนาะ
มาตรการ
อืม เหมือน เหมือนเขาบอกว่าจะชงเข้านะ ที่เห็น เห็นว่า เออ แต่แบบมีมาตรการลดไอ้จดจำนองค่าโอน อะไรอย่างเงี้ย น่าจะชงเข้า ครม. นะครับเห็นเขาพูดอยู่
ที่ว่านะ เพราะว่ามาตรการอันเนี้ยมันจะช่วยให้
ก็ต้องต้อง ต้องทำอะ เพราะว่าได้รับผลกระทบเต็ม
ต้องทำแหละ
ๆ เลยเนาะจาก
ไม่ได้เลย
เออแผ่นดินไหวอะเนาะ
ให้รีบโอนเพื่อให้
อืม แต่ว่าก็ต้องก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วอะ ผมมองว่าคนน่ะน่าจะเลือกนะพี่กุ๊กว่าแบบ อืม อาจจะ Low Rise หรือว่าเป็นบ้านมากขึ้นในแนวราบเนาะ
เออ ถ้าเป็น คอนโด
อืม
ระดับสูงอันเนี้ยอาจจะเออไม่มั่นใจ
ใช
เออแต่ถ้า
่
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปดูแนวราบหรือเปล่าอืมนะคะ ก็ต้องติดตามแหละ แต่คืออย่างน้อยๆก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะเพราะว่า
แต่เอาจริง ๆแนวราบมัน แนวราบมันไม่ได้อยู่ในเมืองไง เดินทางลำบากไง ถูกไหม บางคนมันไม่มีรถ อย่างเงี้ย แบบ
อืม
ก็นะ มันมีภาระอีกที่จะต้องซื้อรถเพิ่ม หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
ก็มาเชื่อมโยงเรื่อง
ผมว่ามอง มองแล้ว Low Rise อะน่าจะได้ประโยชน์ที่สุด
รถไฟฟ้า
อ๋อ เพราะว่าแนว Low life มันยังอยู่ในเมือง ยังเดินทางกับรถไฟฟ้าแบบ
นี่ไง
ทำเลอาจจะรองนิดหนึ่ง อยู่ในซอยนิดหนึ่ง
เขา
เดินได้ อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยจะมีมาตรการรถไฟฟ้า
อืม
ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ย เดี๋ยวรอว่า ว่าจะทำได้ไหมในเดือนกันยายนนี้นะคะ
อืม
ก็ต้องติดตามกัน
ครับ
ส่วนปัจจัยลบอื่นๆ
อืม
เป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่อ่อนแอค่ะ มีเรื่องของการเปิดรับสมัครงาน ก็คือตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ อืม แล้วก็ยังลดลงจากระดับในเดือนก่อนหน้าด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นความกังวลเรื่องผลกระทบจากมาตรการภาษีศุลกากรไง เขาก็เลย เขาก็เลย เออ ยังยังไม่รับสมัครงานดีกว่า
อืม
<laughs> ยังมีความไม่แน่นอน ส่วนดัชนีพี
ใช่
เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐ อ้าว เดือนมีนาคม ปรับตัวลง คือลดลงยังไม่พอและยังต่ำกว่า ห้าสิบ จุดด้วย เพราะว่าลงไปอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ จุด ต่ำกว่า ห้าสิบ ที่บ่งชี้ถึงภาวะการขยายตัวต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ
ก็กลัวเรื่องภาษีอีกอะ
แล้วก็
เหมือนกันเลย เรื่องเดียวกันเลย
ตัว
นะครับ อืม
ใช่ใช่นะคะ แล้วก็มีการเปิดเผยแบบจำลองคาดการณ์ จี ดี พี now อันนี้ก็น่า น่ากังวลนะคิว เรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ย
อืม
คือถ้าไปดูจาก จี ดี พี now เมื่อวันที่ สิบเก้า อ่ะ ยังบอกว่าจะบวก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่ก็นั่นแหละ
พอตอนนี้ที่
ก็เรื่องเดียว ก็เรื่องเดิมอะพี่กุ๊ก ก็กังวลภาษีอะ
ตอนนี้
คือเรื่องเนี้ย
หดสามจุดเจ็ด พี่จำได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันหดแค่ลบสอง
อืม
ตอนนี้มันไปลบสามจุดเจ็ดแล้วว่ะ เออ
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้แบงก์ชาติเขามีการรายงานภาวะเศรษฐกิจรายเดือน ก็คือทุกวันสิ้นเดือน ถ้าเป็นวันทำการก็รายงานเลย ตัวเลข ตัวเลข
ชะลอ
เออ ชะลอแล้ว แล้วสาเหตุที่ชะลอเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวแผ่วนะ น่าเป็นห่วงตรงนี้
อืม
ท่องเที่ยวต่างชาติก็ลดลง อืม การลงทุนภาคเอกชนก็ชะลอตัวนะคะ
แต่ว่าจริง ๆจริง ๆ ถ้ามองแล้วอะ
อืม
เอ่อ ไตรมาส สอง น่าจะดีนะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นช่วงไอ้นี่เนาะ ไอ้สงกรานต์นะครับ ต่างชาติก็น่าจะมาเยอะขึ้น ก็ต้องดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่รู้ล่ะตอนนี้ก็แผ่นดินไหวไป
ว่าเดือนเมษาเป็นยังไง
เอ่อเมื่อวานเนี้ย
อืม
เท่าที่ ที่ฟังแบงก์ชาติแถลงอ่ะ ก็มีคนถามนะ ว่าประเมินผลกระทบจากแผ่นดินไหวนี่ยังไง แบงก์ชาติก็บอกว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะบอกนะคะ แล้วก็
อืมใช่ครับ
ทีนี้ แต่ถ้าดูเรื่องท่องเที่ยวอ่ะ เรื่องท่องเที่ยว อ่ะ ถ้าคิดอันนึง ในเมืองอาจจะไม่กล้ามา แต่ถ้าต่างจังหวัดก็ไม่แน่
อืม ยังไงเขาก็ไปต่างจังหวัดนะ คืออยู่ในเมือง
อืม
อยู่ในเมืองก็อยู่แบบ Low life หรือว่าไปเช่าโรงแรมที่แบบอาจจะไม่ได้สูง อะไรอย่างงี้มากกว่านะ ผมมอง มองในลักษณะนั้นมากกว่า ไม่ได้มองว่าจะ cancel flight หรืออะไร เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเกิดบ่อย ๆ ไง นาน ๆแบบเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมายังไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
อยู่ดี ๆ ก็มาเกิด แล้วก็เกิดครั้งเดียว ณ วันเดียว อะไรอย่างเงี้ย คือเอาผมง่าย ๆ เอาง่าย ๆ เลยอะ เราไปญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่นก็แผ่นดินไหว เรายังไปเที่ยวเลย
เออ
<chuckles> ถูกไหม อืม เรายังไม่ได้
เที่ยวไปสิ
การท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้ชะลอตัวลงนะ
อืม
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบแค่ระยะสั้นนะครับ
ทีนี้ ก็มาเหลือมาตรการ มาตรการระดับประเทศแล้วแหละ เพราะว่าต่างๆประเทศนานาประเทศเขาก็ชวนคนไปเที่ยวอยู่นะ
อืม
จีนเขาก็ชวนไป ตอนนี้เพื่อนๆรอบตัวก็ไปเที่ยวจีนอยู่นะคะ
อืม
ไปญี่ปุ่นกันอยู่
ครับ
อืม ก็สำหรับปัจจัยจับตานะคะ เอ่อ วันนี้หลักๆจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐนะคะ ตัวเลขยอดสั่งซื้อภาคโรงงานและสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ที่อันเนี้ยที่จะบ่งชี้ในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันว่าว่าจะเป็นยังไงของสหรัฐค่ะ ตอนนี้มองแนวโน้มตลาดเป็นยังไงดี
เรามองว่าน่าจะยังแกว่งตัวผันผวนอยู่นะครับ ก็หลักๆก็อย่างที่บอกไปก็คือรอมาตรการภาษีตอบโต้เนาะของสหรัฐที่จะแถลงในพรุ่งนี้เช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็เอ่อก็ อ๋อซึ่งเขามองว่าถ้ามันรุนแรงเนี่ยมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวก็อย่างที่บอกไปเนาะ Goldman Sachs ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันแบบติดลบสามแล้วอะคือผมว่าค่อนข้างรุนแรงนะถ้าเกิดว่าอืมมาตรการนี้แบบประกาศใช้แบบจริงจังนะครับกรอบวันนี้เราให้ไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ยังอ่าหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะครับหุ้นกลุ่ม Home Improvement เนาะก็ Home Pro Global Do Home เอส ซี จี ดี แล้วก็อ่า Consult นะครับก็จะเป็นทีมนะครับ
อืม ค่ะ หุ้นรายงานพิเศษ วันนี้เป็นหุ้นที่เริ่มซื้อขาย
ลงทุนแมน
ลงทุนแมน คุ้นกันไหม ลงทุนแมน นะคะ
อ่า
มี เอ่อ ชื่อตัวย่อนะคะ LTMH ค่ะ จะเข้าเทรดในตลาด เอ็ม เอ ไอ ในหมวดบริการนะคะ Service ราคา ไอ พี โอ ห้า บาท เดี๋ยวเรา disclaimer ก่อน Globlex เป็นผู้ร่วมจัดจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้ ซึ่งจะได้รับค่าธรรมเนียมในฐานะผู้ร่วมจัดจำหน่ายนะคะ เราก็ประเมินราคาเหมาะสม อันนี้เฉพาะ Globlex เองประเมินอยู่ที่ หกบาทหกสิบ ถ้าไปดู Consensus เนี่ย เรนจ์จะอยู่ระหว่าง หกบาทหกสิบ จนถึง เจ็ดบาทสี่สิบ ค่ะ ก็สำหรับลงทุนแมนนะคะ ประกอบธุรกิจกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มออนไลน์กับกลุ่มออฟไลน์นะคะ ในส่วนของออนไลน์จะมีในเรื่องของสื่อออนไลน์นะคะ แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ แล้วก็ธุรกิจที่ให้บริการการปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์แบบครบวงจรนะคะ ก็ถ้าถ้าชื่อที่คุ้นๆ เพจที่คุ้นๆภายใต้ลงทุนแมน มีลงทุนเกิร์ลนะคะ มี Blockdit นะคะ เอ่อ แล้วก็มีเพจทางด้านการตลาดด้วยด้าน marketing ด้วยนะคะ ในส่วนของธุรกิจออฟไลน์นะคะ ก็จะมีการจัดการอีเวนต์กับธุรกิจจำหน่ายหนังสือ ในส่วนของหนังสือเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าขายหมดเขาก็จะไม่ทำต่อไม่ทำเพิ่มนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะเรื่องของธุรกิจจัดงานอีเวนต์ค่ะ ถ้าไปดูผลการดำเนินงานค่ะในช่วงปี หกห้า ถึงปี หกเจ็ด นะคะ รายได้รวมก็ เติบโตต่อเนื่องนะคะ ปี หกเจ็ด รายได้รวมเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากการเติบโตของรายได้ธุรกิจสื่อออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นรายได้หลักที่มีสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมค่ะ แล้วก็เป็นการเติบโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าที่มีการ เอ่อ มีเพิ่มจำนวนพนักงานเข้ามานะคะ ในการเข้ามาติดตามยอดขายในการปรับกลยุทธ์การขายอย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับ gross margin อัตรากำไรขั้นต้นธุรกิจออนไลน์อยู่ที่ระดับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า นะคะ ปี หกหก ขยับลดเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปี หกแปด ขยับเป็น ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่พิเศษ gross margin สำหรับปี หกเจ็ด ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากสามารถควบคุมต้นทุนได้ดี แล้วก็ บริษัทก็มีกำไรสุทธินะคะ สามสิบเอ็ด ล้านบาทในปี หกห้า ปี หกหก สามสิบแปด ล้านบาท ปี หกเจ็ด สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ สำหรับประมาณการ กำไรปี หกแปด นะคะ เราคาดการอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านบาท เติบโต ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ โดยคาดการรายได้ สามร้อย ล้านบาท เติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ เป็นการเติบโตจากความต้องการใช้บริการสื่อโฆษณาของลูกค้านะคะ แล้วก็ ฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยใช้สมมติฐานอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อ๋อ Mount Investor ก็เป็นของลงทุนแมนด้วยนะคะ เพจตัวนั้น สำหรับราคา ไอ พี โอ ห้า บาท คิดเป็น Trailing พี อี ที่ระดับ ยี่สิบแปด เท่า จำนวนหุ้น ไอ พี โอ ห้าสิบ ล้านหุ้น ระดมทุนเพื่อนำไปใช้ในการ ขยายธุรกิจเทคโนโลยีบริหารความมั่งคั่งนะคะ ตัว WealthTech เอ่อ จะทำออกมาเป็นแอปขายกองทุนรวมนะคะ นำไปชำระคืนเงินกู้ยืม นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานค่ะ สำหรับราคาเหมาะสมนะคะ อยู่ที่ Prospect Prospective พี อี ที่ระดับ ยี่สิบสี่ เท่านะคะ ถ้าคือเนื่องจากตัวเทียบใน ในตลาดที่ธุรกิจตรงกันนะมันไม่มี มันไม่มีโดยตรงนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีตัว แพน บี เทรดที่ พี อี สามสิบสอง เท่ากับ One Enterprise เทรดที่ พี อี สิบหกจุดสี่ เท่านะคะ ก็ราคาเหมาะสมที่เราคาดการณ์อยู่ที่ หกบาทหกสิบ ค่ะ สำหรับลงทุนแมน LTMH ค่ะ
ครับผมมากันที่ช่วงต่อไปนะครับหุ้นมีข่าว นะครับ เอ่อหุ้นมีข่าววันนี้นะครับก็เอ่อตัวแรกนะครับเป็น AOT เนาะบวกคอนเซันให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับบอกสถิติเที่ยวบินปริมาณผู้โดยสารช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปี หกแปด เนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ตามลำดับนะครับอ่าทุกท่าอากาศยานเนี่ย ปลอดภัยจากมาตรฐานสากลนะครับพร้อมเดินหน้าสร้างการเติบโตรายได้ที่ไม่ใช่กิจการการบินเนี่ยเตรียมเปิดให้ภาคเอกชนนักลงทุนที่สนใจร่วมพัฒนาที่ดินนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ KLINIQ ราคาเหมาะสมของเรานะครับอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับว่าเทรนด์คนไทยเนี่ยสวยติดแกรมนะครับ อ่ามากที่สุดในโลกนะครับพร้อมบุกตลาดบริการจำกัดคนนะครับรับการเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดกลยุทธ์ Music Marketing นะครับแบบลูกทุ่งติดแกรมมีชี้มีโอกาสธุรกิจเติบโตนะครับมากันที่ช่วงต่อไปนะครับหุ้น Technical Insight สองตัวของเรานะครับพบกับณัฐวุฒิวงศ์เยาวลักษณ์ครับ
อันนี้สองตัวเป็น BDMS กับ NSL นะครับ ตัว BDMS ก็ เราให้แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แนวต้านมี ยี่สิบสาม บาทนะครับ ก็ลุ้น rebound ขึ้นจากฐานต่ำขึ้นมานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง NSL ก็เติบโตตามเซเว่นนะครับ ก็แนวรับให้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แนวต้านมี สามสิบจุดห้า นะครับ มีคำถามทางบ้านไหมครับ
ค่ะ ก็เรามาดูคำถามทางบ้านนะคะ มีคุณวงศกรทักทายเข้ามา ขอมุมมองค่าเงินบาท ล่าสุดอ่อนค่าทะลุ สามสิบสี่ บาทไปแล้ว แนวโน้มยังอ่อนตัวต่อเนื่องไหมครับ
ครับ ก็สำหรับค่าเงินบาทเราก็มองมีโอกาสอ่อนตัวต่อเนื่องนะครับ แนวรับตอนนี้ก็ สามสิบสี่ บาท แนวต้านมี สามสิบสี่จุดสาม นะครับ ก็มีโอกาสอ่อนตัวต่อเนื่องเช่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ
บูมเสียงหาย
หืม
เมื่อกี้นี้
ได้ยินไหมครับ
อ่าเมื่อกี้พูดจบไหม
ได้ยินไหมเอ่ย
มี มีโอกาสอ่อนตัวต่อเนื่อง
อ๋อ มีโอกาสอ่อนตัวต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้าน สามสิบสี่จุดสาม ครับ
สามสิบสี่จุดสาม นะคะ อืม คำถามต่อไป ขอมุมมองทางเทคนิคหุ้น โมโน เอ็มคอต โรจนะ และ ไอ วี แอล ค่ะ
ครับผมอ่า มาเริ่มที่ตัวโมโนนะครับ ตัวโมโน ตัวโมโนตอนนี้ก็เลี้ยงตัวออกข้างด้วยนะครับ แล้วก็แนวรับอยู่บาท สามสิบ แนวต้านมีบาท สี่สิบห้า ก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้เมื่อวานก็ปิดสร้างแท่งเทียนเขียวพร้อม volume นะครับ เอ็ม คอต นะครับ เอ็ม คอต ก็ได้ผลดีจากในเรื่องของ อ่า Entertainment Complex นะครับ เมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ให้ทีมงานช่วยเปลี่ยนกราฟจาก mono อ่าเป็น เอ็ม คอท เรียบร้อย ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แนวรับ สี่บาทสามสิบ นะครับ แนวต้านวันนี้มองประมาณ สี่บาทหกสิบ ถึง สี่บาทแปดสิบ นะครับ ก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ
ค่ะ
โรจนะครับ
อ๋อบูม
อ่า โรจนะยัง sideway ออกข้างนะครับ
โรจ
แต่ก็ยังมี volume ถ้าไม่หลุด ห้าบาทหกสิบ ลุ้นปรับตัวขึ้นทดสอบแถวๆ หกบาทได้นะครับ ก็ยังเก็งกำไรได้เช่นกันครับ
ขอแทรกขอแทรกบูมโรจนะมันมีข่าวเรื่องของ ที่พอพอกัฟไปรวมกับอินทัชแล้วมันต้องตัดอินทัชออก เพราะฉะนั้นหุ้นสำรองหุ้นสำรองเซ็ตร้อยก็จะเป็นโรจนะ
ครับ อ่า
สำรองเซ ตห้าสิบจะเป็น วี จี ไอ เออจะเข้ามาเทรดแทน เพราะฉะนั้น วี จี ไอ จะเข้ามาเป็นเซ็ตห้าสิบส่วนโรจนะจะเป็นเซ็ตร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องถาม วี จี ไอ อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ไอ วีแอล
ได้
ตอบยังเอ่ย
อ่าตัวต่อไป ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ก็ลุ้นเกิดรูปแบบกับตัวเป็นคล้ายๆ W นะครับ ก็ตอนนี้แนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันอยู่ ยี่สิบจุดสี่ ถ้ายัง rebound ไม่ผ่านก็ยังไม่หลุดแนวโน้มขาลงนะครับ ส่วนแนวรับ สิบเก้าจุดสี่ นะครับ
ค่ะ ขอดูเซตหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เซตตอนนี้ก็ลุ้น rebound ได้นะครับ เพราะว่า แนวต้านตอนนี้ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แนวรับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ก็มองเล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าข่าวเรียบร้อยไปแล้ว ก็คือตอบสนองเกี่ยวกับภัยพิบัติไปแล้วอ่าเมื่อวานเริ่มมีแรง rebound แรงขายเริ่มชะลอตัวนะครับ แต่พอบาทอ่อนเนี่ย fund flow ไหลออกก็ยังเป็นประเด็นกดดันให้ rebound ได้จำกัดนะครับ
ค่ะ ก็ครบถ้วนค่ะสำหรับคำถามในวันนี้ค่ะ
ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้เราสามคนขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ